มาแล้วครับโอ้ย
สวย
สวยสวยครับติดดีเลยวะ
ไปเลย
โอ้โห มาแล้วครับ เขาแก้มือได้ครับโอ้โห ใสสวยครับ
ผ่าน
สุดยอด ใหญ่มากปะโอ้ย
มาแล้วครับ ขยับมาให้ดูเลยครับ โอ้สุดยอด
ไปสองครับ หน้าเหลืองหมดเลยครับเลือดไม่วิ่งเลยครับตามหน้า แต่ว่าก็โดนกันไปทุกคนครับเมื่อกี้
ซองไหนซองไหนซองไหน
พลาดไปคนละตัวสองตัวมีมือหน้าครับพลาดไปสอง
ขยับมาหน่อย
เยี่ยมมากครับ
ปลดเลยแค่บอบอ แท่งหรือปลด
นี่เนี่ยแม่ มันยังเป็นตะเล่นทิศเบ็ดนั่น
ดูนะครับ
โอ้
เป็นไงครับ ขยับได้ครับ
สวยเยี่ยม โอ้
ผมเลยบ่แพ้แม่นบ่
อ่าฮะ
โห
มาขึ้นเรือครับ มาอีกแล้วครับ
ในน้ำมีปลาเยอะ เยอะ โอ้โห ปลาตัวห้าวอีหยัง
ต้องไป เอาปลดเลยนะคุณ
มันสิปลดได้ขี้หมูแพงไหม
มีแต่ว่ามัน บ่ได้หยอดน้ำมัน
เอ๊ะเอ๊ะเจ็บ
อ๋ออีหยังอ่ะห่วย เอ้ยของน้อยๆมันก็บ่ติด